คือว่า
ครับ
คุณหมอสแกนสมองสมองเป็นรอยหยักมากเกินวัยมันเกิดจากการอักเสบครับ
ครับ
สวัสดีครับ
อ่าโชคดีไปเรื่อย
ครับ ธาราแฟนเพลงสามน้าครับ
ๆครับผม
นายโย่งน้ำพวงและนงเฮ้ยช่วยเล่นกันแล้วรู้ชื่อจริงเขาไหมครับ ธาราในแฟนเพลงตัวจริงนะพี่ครับ
อ๋อ
นายโย่งโจ้งเห็นชาวนาและนงน้องเปียโชตินักพวงพวงแก้วประเสริฐนะครับ
อ๋อ
แล้วเคยฟังไม่ขอจิตกันไหมครับ วันนี้เป็นงานวันเกิดกินเลี้ยงกันเถิดสนุกกันดีน้องทำอาหารต้องการเลี้ยงพี่กับข้าววันนี้อร่อยถึงใจ เออ ในเรื่องฝีมือทำกับข้าวใครไม่สู้ฉันคนเข้าเรื่องหรือการประทังเหนือใต้วันนี้มารวมกลุ่มประกันทางหนุ่มสาวทั้งอาหารวัดข่าวทำไว้เราไม่ต้องรงขันมากินกันเถิดวันนี้เป็นงานวันเกิดเราไม่เป็นไรขอเชิญลิ้มรสและเข้ามาทดลองว่าฝีมือของน้องนี่เด็ดแค่ไหน มีผัดเผ็ดแมวดำต้มยำช้างแกงจืดและข่างและก็กอไผ่ตูชีคังคกทั้งจิงจกปิง
ฟังเพลงฉ่อยครับวันนี้
ผักตุ๊กแกผัดขิงริงยัดไส้ลูกปืนแกงส้มรสกลมกล่อม
อ่าร้องเพราะ
เกาเหลาลูกบอมระใส่หอมหัวใหญ่พร้อมด้วยผัดและพะแนงชะแรงเปรี้ยวหวานกระบองทอดมันและหัวขวานชุบไข่ ชุบไข่ซุปลูกระเบิดใสไปบบกสารมันมีพกห่อหมกปืนใหญ่ของหวานแล้วก็มีรสดีเด็ดนั่นคืออีโต้แช่เย็นจะแสบไส้ตะพดหวานกรอบจอบแช่อิ่มพระถ้าไม่เชื่อรักก็ชิม จะติดใจ ทั้งจอมจานเทียมสนกุยขาบแกงหัวที่ดาบจะก็ทำได้มะพร้าวแล้วก็ใส่กันไปทั้งเปลือกกินแล้วตาเหลือกพากันหลงไหล
<laughs>
เดินสบายและก็หายห่วง กินแล้วท้องร่วงกันทุกรายเอชา เอชา
ชาชาชา
ชา จะชาชา หน่อยแม่ เอย
โอ้โหเสียงสุดยอดเลย <laughs> สุดยอดจริงเสียงดี
วันนี้ธาราสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ผมชื่อธาราไทยฉ่อยนะพี่ครับ
ครับผม